นั่นน้องเอมปะเธอ
ใช่
คุ้นมากที่เป็นลูกดารา
ถูก
สวัสดีค่ะ น้องเอมเทียมใช่ไหมคะพวกพี่ขอสัมภาษณ์ทำคอนเทนต์ทักครับแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ แป๊บเดียวจริงๆค่ะน้องเอม งานนี้คือแบบไม่เกินห้านาทีแน่นอนนานๆได้เจอทีน้องเอมหาตัวจับยากมากตัวจริงคือแบบสวย perfect สุดๆเลยอะเออ
อย่ามายุ่งได้ปะ คนเขาอยากอยู่เงียบๆอ่ะไม่เห็นหรือไง
ค่ะ ไม่ยุ่งก็ได้ค่ะ
มึงมีอะไรอ่ะ
ฟี่ให้มาถามว่าออดิชั่นวันไหนอะ
กูเคยบอกมันไปแล้วนี่ มันไม่เคยฟังกูเลยเหรอ
บอกอีกที เดี๋ยวคราวนี้กูฟังเอง
วันนี้
ฮะ
อืมหลังเลิกเรียนที่ชมรมกู
กูยังไม่เตรียมอะไรเลย
ก็เรื่องของมึงดิ วันนี้ไอ้ก๊อฟมาด้วยเอ้ย ไอ้เกต มึงอยากอายวะล่ะ
ไอ้เกตอะนะ ไม่ได้ มันไม่ทันเว้ย
ไม่ทัน
ครับ
เย็นนี้คุณว่างไหม เอมไม่ไหวแล้วอ่ะ เย็นนี้เราไปหาได้ไหม
ตอนนี้เอ็มอยู่ไหน งั้นตอนเย็นมาหาปุณที่โรงเรียนไหม มันมีงานดนตรีอะ เพื่อมานั่งฟังเพลงเพื่อจะดีขึ้น
อืม
เอามาเหอะ
ช่วงนี้เขาดูเครียดๆอะ
อืม
มึงไม่โกรธกูใช่เปล่า
ฮะ
ไอโน่
งั้นมึงมีอะไรอีกปะงั้นเจอกันตอนนี้นะ
อืม
ฮัลโหล
มาบูฮา
อ่า
รอนานมาก
ขอโทษ
อ้าวไฮค่ะมาสเตอร์หนูไงสุภาเลอร์อะค่ะ
เอ้าสุภเลิกมาหาเพื่อนเหรอ เออ ดูแลเพื่อนดีๆแล้วกันนะ ครับผม
ประจำ
จริงๆ กูเดินเข้าเองก็ได้นะ ไม่เห็นต้องมารับเลย
ไม่คือมันมีเรื่องที่มึงต้องรู้ก่อน
เรื่องอะไรวะ
เอ้าก๊อฟ
เชี่ยอะไรล่ะ
เออครับ อันนี้เกตเคยเรียนที่นี่แต่ว่าตอนนี้ไปเป็นสาวอินเตอร์แล้วอ๋ออันนี้เอมแฟนเราเอง
สวัสดีจ้ะ
เฮ้ย อืม
โน่ง่วงเหรอ
อ๋อไม่ไม่ได้ง่วง
งั้น เพลงนี้ช่วยตั้งใจฟังหน่อยได้ปะ
แต่เพลงเนี้ยช่วยตั้งใจฟังหน่อยได้ปะ
ตั้งใจฟังแบบนี้ใจฟังเลยครับ
คนที่กลัวอย่างฉัน ต้องอยู่ใน safe zone มันไปทุกวัน ทำไมต้องกลัวขนาดนั้น เรื่องราวในความหลังเคยทำให้ฉันต้องเสียใจ ฉันแพ้แววตาที่เธอมองดูแบบนั้นอยู่เรื่อยไป ไม่กล้าเลยที่จะสบสายตา ฉันรู้ว่ามันก็คงต้องจบแบบเดิมเหมือนทุกครา แต่ใจก็ยังอยากลุ้น อย่ามองอย่างนั้นฉันกลัวกลัวเธอไม่คิดอะไรกลัวเธอจะทำให้ฉันคิดไปเกินกว่านั้น หากว่าความจริงแล้วเธอไม่เคยอยากเฉลยความในใจ อย่าเอาสายตามาแกล้งกันแบบนั้น อย่ามองอย่างนั้นฉันกลัวกลัวเธอไม่คิดอะไรกลัวเธอจะทำให้ฉันคิดไปเกินกว่านั้นหากว่าความจริงแล้วเธอไม่เคยอยากเฉลยความในใจ อย่าเอาสายตามาแกล้งกันแบบนั้น รู้ไหมว่าฉันกลัว
เฮ้ย
อุ้ย
ยังไม่กลับเหรอ
งั้นเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน หรือเป็นอย่างอื่น
โน่
แล้วสรุปมึงกับไอ้ปุณนี่ยังไง โคตรแปลก
แปลกอะไรก็เพื่อนกันทั้งนั้นแหละ สรุปเรื่องเอิญว่าไง
เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไร เพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย
ฉัน
เดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน